ที่ผม จะพูดเฉพาะเรื่องหลักการฮะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยคิดว่าสามท่านเนี่ยมีเยอะแยะผมที่พูดหลักการก็พอ เพราะว่าจริงๆแล้ว เเราต้องเห็นภาพรวมให้ได้ก่อนฮะเกษตรอินทรีย์ต้องเห็นภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกับภาษิตอันหนึ่งบอกว่าเข้าป่าเนี่ยอย่าเห็นแต่ต้นไม้ครับให้เห็นป่าด้วย คนส่วนใหญ่เข้าป่าเห็นแต่ต้นไม้ไม่เห็นป่านะฮะเพราะฉะนั้นมองภาพรวมไม่เห็น ผมอาจจะเริ่มจาก ที่ผมสอนในหลักสูตรโรงเรียนชาวนาผมนะครับก็คือ เริ่มต้นด้วย อย่าเชื่อที่ผมพูดนะครับ อย่าเชื่อเพราะว่าถ้าเชื่อเนี่ยไม่ใช่พุทธนะฮะกาลามสูตรบอกว่าอย่าเชื่อสิบอย่างคือไม่เชื่อสักอย่างนะ แต่ว่าให้ฟังแล้วก็อย่ามีอคติก็คือทำจิตว่างๆนะแล้วก็พิจารณาไป ถ้าเห็นว่าน่าเชื่อเราก็ค่อยไปพิสูจน์ดู
จะได้เตรียมก่อน
พิสูจน์ก่อนนะครับแล้วค่อยเชื่อ
ไม่คุณทุกคน
ฟังเฉยๆแล้วก็ไตร่ตรองดูถ้าเห็นว่าน่าเชื่อข้อไปพิสูจน์ดูพิสูจน์เสร็จถ้าจริงค่อยเชื่อ เริ่มต้นต้องไม่เชื่อก่อนฮะนี่กาลามสูตรเพราะผมก็มีประสบการณ์คล้ายๆกับท่านอาจารย์ชนวนก็คือ เราผิดพลาดมาก่อน ผมก็จบคณะเกษตรเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ที่ขอนแก่น ก็สอนเหมือนกันแหละครับเพราะว่าอาจารย์จากบางเขตแล้วไปสอนส่วนใหญ่นะฮะ ตำราเดียวกันแหละ จบมาก็เคมีนี่นะฮะแต่ผมเรียนเรื่องสัตว์ ผมราชการเหมือนกันรับราชการกระทรวงปศุสัตว์ไอ้กรมปศุสัตว์แล้วก็ออกมาทำฟาร์ม เออผมก็ใช้วิธีแบบเคมีทางนั้นแหละฮะเหมือนกันสัตว์ก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมเปลี่ยน ไม่เหมือนท่านอาจารย์ชนวนฮะ ผมเปลี่ยนเพราะผมไปบวช บวชที่สวนโมกกับท่านอาจารย์พุทธานะปีสองศูนย์เนี่ยผมอยู่หนึ่งพรรษาเนี่ย ที่ผมเปลี่ยนก็เปลี่ยนวิธีคิดนะฮะเปลี่ยนกระบวนทัศน์เปลี่ยนทิฏฐิ เมื่อเปลี่ยนแล้วผมก็รู้ว่าผมเนี่ยมันโง่ ที่ผ่านมามันโง่ฮะผมว่าตัวเองนะฮะไม่ใช่ว่าคนอื่น แล้วไม่โง่อย่างเดียวเนี่ย เพราะท่านอาจารย์พุทธาท่านสอนหลักการครับว่าทำงานเนี่ย ถ้าเราทำงานที่ดีเนี่ยมีสี่อย่างครับถ้าดีนะหนึ่งต้องไม่เบียดเบียน ตัวเอง สองไม่เบียดเบียนตัวอื่น สามต้องประโยชน์ตนสี่ประโยชน์ท่านนะครับถึงจะครบ แต่นี้งานที่ผมทำเนี่ยการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเบียดเบียนทั้งหมดเลย การเบียดเบียนตัวเองเนี่ยท่านบอกว่า มันคือความชั่วนะคนชั่วเนี่ยครับ คือคนที่ทำอะไรแล้วเบียดเบียนตัวเอง โดยเฉพาะอบายมุขหกเนี่ยครับเบียดเบียนตัวเองเนี่ยใครอบายมุขหกอย่างเนี่ยพวกชั่วทั้งนั้นแหละฮะเพราะว่า เบียดเบียนตัวเอง ไม่ว่ามากินเหล้าเมายาเที่ยวกลางคืนดูกันละเล่นคบคนชั่วเป็นมิตรขี้เกียจทำการงานหรือว่าเก้นและการพนันเนี่ยฮะพวกเนี้ยพวกชั่ว เพราะฉะนั้นการเกษตรที่เบียดเบียนตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองเป็นมะเร็งหรือว่าทำให้ตัวเองเป็นหนี้สินหรือว่าทำให้ตัวเองต้องพึ่งคนอื่นจนยากจนเนี่ย พวกนี้คนชั่วครับผมเคยเป็นมาก่อนผมเป็นคนชั่วมาก่อนนะครับ อันที่สองถ้าทำงานอะไรเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย เขาเรียกคนเลว ผมก็เลวมาก่อนครับเพราะว่าผมทำเลี้ยงสัตว์ผมก็ทารุณมันผมก็กักขังมันผมก็ให้กินสิ่งที่ผมอยากให้กินนะครับผมอยากได้กำไรจากมันเยอะๆเนี่ยผมก็เป็นคนเลว เพราะฉะนั้นงานอะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย ก็คือคนเลว ผมคิดว่าเกษตรกรปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ทั้งชั่วทั้งเลวครับ เพราะว่าเบียดเบียนตัวเองทั้งจนทั้งเป็นโรคทั้งสารพัดพึ่งคนอื่นเนี่ยไร้ศักดิ์ศรีเนี่ย ก็คือคนชั่วเสร็จแล้วทำร้ายดินทำร้ายน้ำทำร้ายผู้บริโภคเนี่ย คนเลว นักวิชาการส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ครับ ทั้งชั่วทั้งเลวแหละนะฮะ เป็นแบบนั้นเลยนี่ผมได้กับตัวเองมาก่อนนะครับ พอผมรู้แบบนี้ผมก็เลิกทำ ผมก็มาดูอะไรว่ามันประโยชน์ตัวประโยชน์ท่านไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับก็คือเกษตรอินทรีย์นะอันเนี้ย ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ประโยชน์ตัวประโยชน์ท่านครบนะนี่คือเกษตรอินทรีย์ที่ผมได้จาก สวนโมกมานะฮะ ความจริงตอนที่ผมพบอาจารย์ชนวนใหม่ๆเนี่ยผมยังหนุ่มอยู่นะครับ <laughs> ตอนนั้นสามสิบกว่าปีเนี่ยยังหนุ่มอยู่ เขาเรียกว่า angry young man ก็คือคนหนุ่มที่ว่าโกรธแค้นนะฮะเห็นอะไรไม่ถูกก็ โกรธไปหมด ตอนนี้ผมแก่แล้วฮะ <laughs> แต่ว่ายังโกรธอยู่ <laughs> angry old man ฮะ <laughs> แล้วผมเป็นคนที่ด่าคนเจ็บครับ
Angry Bird Angry Bird
เขาว่าผมเป็น คนปากจัดนะ เพราะฉะนั้นใครฟังผมเนี่ย ถ้าชอบก็ชอบไปเลยนะครับถ้าเกลียดก็เกลียดเข้าไส้เลยเพราะว่า ผมเป็นคนสุดโต่ง ผมเป็นพุทธที่สุดโต่งนะครับ จริงๆคนอาจจะเข้าใจว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นทางสายกลาง เป็นคนสายกลางไม่ใช่ครับ พุทธแท้เนี่ยต้องสุดโต่งนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ รู้ว่าทำไมสุดโต่ง ศาสนาพุทธเนี่ย เริ่มจากทุกข์นะครับคือปัญหา สมุทัยเหตุแห่งทุกข์นะครับ นิโรธคือการพ้นทุกข์
อ่าผม
มรรคก็คือทางพ้นทุกข์
ยัง
ถามว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือนิโรธเนี่ย มันสายกลางหรือเปล่าครับ ศาสนาพุทธต้องการอะไร ต้องการสิ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงครับ ไม่ใช่เอาแค่ครึ่งเดียวนะครับพุทธเนี่ยต้องหมดทุกอย่างสิ้นเชิงซึ่ง มันสุดโต่งครับ เรียกว่านิพพานนิพพานคือหมดทุกข์อย่างสิ้นเชิงไม่ใช่ขึ้นแค่สวรรค์แค่พรหมไม่เอาครับเอาไม่มีทุกข์เหลือเลยก็คือสุดโต่งคือนิพพานเลยเพราะนั้นพุทธเนี่ย เป้าหมายของเราสุดโต่งครับ แต่ว่ามรรคคือทิศทางเนี่ยเราสายกลาง พุทธเนี่ยสายกลางแค่มรรคนะครับ เป้าหมายสุดโต่ง ต้องเข้าใจนะครับว่า นิโรธเนี่ยสุดโต่งแต่ว่ามรรคเนี่ยสายกลางเพราะฉะนั้นอริยมรรคแปดเนี่ยเป็นทางสายกลาง สัมมาทั้งหลายเนี่ยสายสายกลางเพราะฉะนั้นเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะทำเกษตรต้องให้คุณภาพสูงสุดครับไม่ใช่แค่ เกษตรที่ดีก็คืออินทรีย์บวกเคมีดีสุดเนี่ยพวก กลางหลอกๆครับไม่ใช่กลางจริงอะกลางแบบอวิชชา ไม่รู้จริงครับ มั่วฮะถ้าพูดง่ายๆคือมั่วไม่รู้จริงแหละถึงเป็นสจสทก็มั่วทั้งนั้นฮะมันไม่รู้จริง
สจ
มันไม่รู้หลักการแล้ว ไม่ควรจะมาเขียนมาพูดหรอกครับ มันขยายขี้เทอร์นะอายกันไปทั่วประเทศ มันอายครับ ในแบบนี้มันอาย ยิ่งมาแจกฟรียิ่งอายใหญ่นะครับ <laughs> ถามง่ายๆว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย อาร์ตมันแบบนี้นะฮะราคาเล่มเท่าไหร่ แจกฟรีไม่อั้นเนี่ยถามว่าใครคือสปอนเซอร์ครับใครสปอนเซอร์ อีแอบอยู่ไหนครับมาแจกฟรีแบบนี้อีแอบอยู่ไหน ได้ประโยชน์หรือเปล่าคนสปอนเซอร์แบบเนี้ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันมีอีแอบอยู่นะแล้วอีแอบแบบเนี้ยได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ แล้วก็อาศัยสจแบบเนี้ยมาเป็นคนเขียนให้เพราะว่าคนอาจจะเชื่อสจนะครับ ไม่รู้ว่าเขียนถูกเขียนผิดก็เชื่อไว้ก่อน
สจสภาที่จังหวัดเหรอพี่
ไม่ใช่ฮะศาสตราจารย์ <laughs> ศาสตราจารย์กิตติคุณด้วยซ้ำคือแบบนี้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับที่ผมพูดเนี่ยไม่ต้องเชื่อหรอกว่าที่ผมพูดจริงหรือเปล่า แต่ว่าคิดเอาเองว่ามันจริงไหม ทีนี้ หลักการพวกนี้เนาะ มันนำมาสู่ที่ผมจะพูดให้ฟังเพราะว่าเราต้องเอาหลักการก่อนเกษตรอินทรีย์มันเริ่มจากใครครับ รู้ไหม เริ่มจากคนอังกฤษคนหนึ่งชื่อว่าเซอร์ อัลเบิร์ตโฮวาร์ด เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งครับไปเปิดดูใน Google กันได้เขาให้ให้โหลดฟรีครับชื่อ An Agricultural Testament ครับ คัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกบัญญัติสิบประการนะครับแต่ก่อนเนี่ยแต่ว่านี่คือบัญญัติแค่หนึ่งประการนะครับของการเกษตรบัญญัติหนึ่งประการของการเกษตรก็คือเกษตรอินทรีย์ เขาเขียนปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับก่อนผมเกิด พิมพ์โดย Oxford University ครับมาใน Oxford น่าเชื่อใช่ไหมครับ น่าเชื่อกว่ามกไหม เพราะฉะนั้น Oxford University เนี่ยก็พิมพ์เมื่อปี สี่สิบ นะครับทำให้เกิดขบวนการเกษตรอินทรีย์ขึ้นมา อันนี้อันแรกนะครับไปดูด้วยว่าจริงไม่จริงอันที่สองคนที่ทำให้เกษตรอินทรีย์มันเกิดขึ้นจริงๆก็คือสมาคมดินครับของอังกฤษ Soil Association ยู เค ครับ
ส่วนคำนี้ไง
เพราะฉะนั้น Soil Association เนี่ยเป็นคนทำให้เกิดเกษตรอินทรีย์โดยมีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ขึ้นมาโดยมีหลักการอยู่สี่ข้อครับ Principle of Organic Farming เนี่ยมีสี่ข้อนะครับต้องมี หนึ่งคือ Principle of Health หลักหรือว่ากฎแห่งสุขภาพนะครับสอง Principle of Ecology หลักของนิเวศวิทยานะครับสาม Principle of Fairness หลักของความยุติธรรมหรือว่า Fair Trade นะครับ Fairness สี่คือ Principle of Care คือ Care หรือความใส่ใจนะครับต้องมีสี่หลักการนะครับถึงจะเป็นเกษตรอินทรีย์ ถามว่าไอ้แค่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่มันจะเป็นเกษตรอินทรีย์ไหมครับถามหน่อย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ก็อย่ามาเขียนเลยครับขอทีเถอะนะ อย่าบอกปลูกพืชอินทรีย์แล้วเนี่ยไม่ดีคิดเนี่ยก็ไม่ใช่ปลูกพืชอินทรีย์ครับใส่แค่ขี้ไก่ไปดียังไงล่ะมีสักหลักการหรือเปล่าไอ้สี่ข้อเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเอาแค่หลักการข้อแรกนะครับว่า Principle of Health เนี่ยคืออะไร Principle of Health ก็คือเกษตรอินทรีย์ต้องรักษาและเพิ่มพูนสุขภาพของดิน ของพืชของสัตว์ของมนุษย์นะครับและของโลก นะครับเกษตรอินทรีย์นะครับให้เป็นหนึ่งเดียวและแยกจากกันไม่ได้ นี่คือหลักการของสุขภาพนะครับคุณต้องเอาสุขภาพของดินของพืชของสัตว์ของมนุษย์ของโลกเนี่ยอย่างแยกกันไม่ได้เกษตรของคุณเคมีเนี่ยคุณรักษาสุขภาพใครครับ สุขภาพของบริษัทขายปุ๋ยครับ จริงป่ะ ให้ขายปุ๋ยได้เยอะนะครับไม่ได้สนใจสุขภาพใครเลยเป็นมะเร็งกันทั้งปีเนี่ยประเทศไทยเป็นมะเร็งตายปีละหกหมื่นกว่าคนเนี่ยคุณรับผิดชอบไหม แล้วคำนำเนี่ยบอกเลยครับว่าปุ๋ยเคมีไม่สารพิษ ไม่ใช่ยังไงครับคุณเขียนคำนำก็ผิดแล้ว ปุ๋ยไนเตรตไม่ใช่สารพิษหรอครับไนเตรตสารพิษหรือเปล่าถามหน่อย ถ้ามีไนเตรตในพืชในผักเนี่ยคุณขายได้ไหมเกินอัตราในขายได้ไหมครับ แล้วปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนี่ยไนโตรเจนมันไม่ใช่ไนเตรตเป็นอะไรครับ ก็ไนเตรตไง ไนเตรตกินเข้าไปเป็นอะไรรู้ไหมในกระเพาะเนี่ยเป็นไนไตรท์ เอ็น โอ สอง เนี่ยเป็นพิษแล้วครับ พอถึง ลำไส้เป็นอะไรไนโตรซามีนครับก่อมะเร็งเลย ใครไม่รู้บ้างถามหน่อย แต่ว่าอาจารย์คนนี้ไม่รู้ครับเขาบอกว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่ใช่สารพิษเลยครับ ไม่ได้เป็นไนไตรท์ไม่ได้เป็นไน ไนโตรซามีนเลย เขียนคำนำก็ผิดแล้วเพราะฉะนั้นเล่มนี้ผมอ่านคำนำแล้วผมวางเลยครับ มันไม่รู้แต่คำนำแล้วจะไปอ่านทำไม คนอ่านหนังสือนะครับคุณอ่านแค่คำนำกับสารบัญก็พอครับแล้วไม่ต้องไปอ่านต่อหรอกถ้าไม่เข้าท่าเนี่ย เวลาคุณหาหนังสือใน อเมซอน ดอท คอม นะครับมันมีเป็นล้านเล่มเนี่ยคุณไปเปิดดูเลยครับว่ามันมีคำนำว่าไงมันจะมีสารบัญว่าไงแล้วคุณไม่ต้องซื้อหรอกแค่อ่านแค่นั้นก็พอถ้ามีปัญญาพอนะครับไม่ไปอ่านในเล่มหรอกแค่นี้ก็พอแล้วว่ารู้หนังสือเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นเล่มนี้ผมอ่านแค่คำนำผมวางแล้ว ที่บอกว่าปุ๋ยเคมีไม่ใช่ สารพิษเนี่ย มันมันไม่ผิดตั้งแต่ต้นแล้วครับทำไมแค่นี้ไม่รู้แล้วจะเขียนหนังสือได้ไงไม่รู้ว่าไนเตรตเนี่ยมันอันตรายเนี่ย จะไปเขียนหนังสือเล่มนี้ได้ไง เพราะฉะนั้น หลักการแห่ง สุขภาพก็ผิดแล้วถามว่าหลักการของ นิเวศวิทยาเป็นแบบไหนหลักการนิเวศวิทยาก็คือเกษตรอินทรีย์ต้องอยู่บนพื้นฐานของระบบนิเวศที่มีชีวิต มีชีวิตนะครับไม่ใช่มีสารเคมีสารอาหารอย่างเดียวและ ต้องอยู่ในวัฏจักรของระบบนิเวศนะครับ เราต้องทำงานร่วม ต้องเรียนแบบต้องช่วยกันรักษาระบบนิเวศให้ได้ เล่มนี้พูดถึงระบบนิเวศสักคำไหมครับ ผมอ่านสารบัญแล้วก็ไม่มีระบบนิเวศสักคำหนึ่งเพราะฉะนั้น พูดแต่ว่า เอาขี้ไก่ไปใส่พืชเนี่ยมันไม่ใช่ระบบอินทรีย์ไม่ได้รักษาระบบนิเวศแล้วหรอกเนาะ เพราะฉะนั้น การที่ไม่รู้แล้วมาเขียนเนี่ยมันทำให้คนไม่รู้ยิ่งไม่รู้ไปใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นแค่สองข้อเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าคนเขียนไม่รู้จักระบบอินทรีย์เลย แล้วมาเขียนเรื่องนี้หาว่าอินทรีย์ไม่ดีเนี่ยทั้งที่ไม่รู้จักอินทรีย์นะครับ ตอนนี้เอาแค่ดินก่อนเพราะว่าระบบอินทรีย์เนี่ยเป็นภาพรวม เราต้องเริ่มจากดิน มาสู่พืช มาสู่สัตว์มาสู่มนุษย์มาสู่โลก ดินต้องดีก่อนครับแล้วดินดีเนี่ยผมจะเอาคำจำกัดความของ เอฟ เอ โอ นะครับ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ยที่เขาให้คำจำกัดความไว้ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญของ เอฟ เอ โอ ครับ ด้านเกษตรยั่งยืนเนี่ย ผมจะอ้าง เอฟ เอ โอ นะ เอฟ เอ โอ บอกว่าดินที่ดีนะครับไปเปิดใน Google ก็ได้ ต้องมีองค์ประกอบห้าอย่าง หนึ่ง mineral particle นะครับ ก็คือ ธาตุอาหารที่ ที่มาจาก หินนะครับที่มันถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยต้องมาจากหินนะครับเพราะว่าดินมาจากหินแต่เดิมเนี่ยมีจุลินทรีย์ย่อยสลายสองต้องมี organic material นะครับก็คือ อินทรีย์วัตถุที่สลายตัวเป็นฮิวมัสแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะเป็นดินสมบูรณ์สามต้องมีน้ำนะครับซึ่งมันละลายธาตุอาหารออกจากพวกฮิวมัสมาให้พืชใช้ได้นะครับสี่ต้องมีอากาศโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนเนี่ยนะครับที่พอเพียงข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ living organism ก็คือสิ่งมีชีวิตในดินโดยเฉพาะจุลินทรีย์ต่างๆโดยเฉพาะแบคทีเรียเนี่ยซึ่งจำเป็นในระบบนิเวศมากถ้าไม่มีห้าอย่างนี้ครับ ไม่ถือว่าดินดีแล้วถามว่าเกษตรเคมีมีสักอย่างไหมครับ ไม่มีเลย ดินดีได้ไงถ้าใส่ปุ๋ยเคมี ยกตัวอย่างปุ๋ยสั่งตัดนะครับพวกเดียวกัน ปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยวิเคราะห์ดินถามว่าวิเคราะห์กี่ตัวครับวิเคราะห์ เอ็น พี เค สามตัว ทั้งที่ธาตุอาหารที่พืชใช้อย่างน้อยสิบหกตัวใครก็รู้นะครับ ไม่ต้องศาสตราจารย์ก็รู้แล้วว่าพืชต้องใช้สิบหกตัวคุณแยกแยกแค่สามตัว แล้วคุณก็ใส่แค่สามตัว แล้วมันจะดีๆตรงไหนครับสามตัวน่ะ ไม่มีสักอย่างในห้าตัวเนี่ย ธาตุอาหารยังไม่ครบเลยสิบหกตัวไม่ครบเลยไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นนะครับ อินทรีย์วัตถุไม่พูดเลย ไม่ได้บอกให้เลิกเผาฟางเลย ไอ้แบบนี้ปุ๋ยสั่งตัดมันจะ มันจะเป็นการแก้ปัญหาได้ยังไง แล้วโครงการปุ๋ยสั่งตัดถามว่าถ้ามีเงินงบประมาณไม่มีภาษีเราไปซื้อของฟรีไปแจกชาวบ้านชาวบ้านจะทำไหมครับปุ๋ยสั่งตัดจะทำหน่อย จะมีใครทำไหมครับถ้าไม่แจกฟรีอะทำหน่อย มีใครกล้าตอบไหม ก็ภาษีเราไปทำกันนี่แหละไอ้ปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยมีปัญญาจะให้ชาวบ้านทำจริงหรือเปล่าล่ะ เพราะนั้น ก็มาพูดกันตรงๆที่ว่าไอ้ปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยมันเป็นโครงการขายปุ๋ยทางอ้อมให้บริษัทปุ๋ยเขาขายปุ๋ยยังไม่พอขายน้ำยาวิเคราะห์ด้วยซ้ำแล้วก็บังคับเอาภาษีพวกเราเนี่ยเอาไปอุลุชูแชกกัน จะซื้อจะจ้างไม่โกงหรือไง โกงเปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นโครงการแบบเนี้ย มันทำให้เกษตรกรจน เกษตรกรทำเคมีคนไหนรวยบ้างบอกบอกผมมาสิ ร่ำรวยนักหนาแล้วทำเกษตรเคมีเนี่ย ก็มันจนกันแบบนี้ได้ไงทำต่ออีก
คุณเจริญ เจริญ
เพราะนั้นหลักการพวกนี้เนี่ย
ไอ้คุณธนิน
ไม่ได้ยากเลยครับถ้าเราจะมองนะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นการคิดแบบองค์รวม แล้วถ้าพูดแบบท่านพุทธทาสก็คือ คิดแบบ สัมมาทิฏฐิ แต่ว่าพวกเคมีเนี่ย คิดแบบมิจฉาทิฏฐิ คิดแบบไม่ตรงตามความจริง แล้วก็ถ้าแบ่งเป็น ฝ่ายนะครับ ฝ่ายเกษตรอินทรีย์เนี่ย คือฝ่ายธรรมะ แต่ว่าฝ่ายเกษตรเคมีเนี่ยมันฝ่ายอธรรม ฝ่ายอธรรมครับไม่ว่านักวิชาการไม่ว่าเกษตรไม่ว่าอะไรเนี่ยอธรรมทั้งนั้นแหละ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดตามหลักธรรมะ เพราะพวกนี้ ไม่รู้จักธรรมะหรอกถึงได้เป็นฝ่ายอธรรมไง รู้ไหมธรรมะคืออะไร ธรรมะมีสี่อย่างนะครับความหมายเอาแค่สองอย่างก็พอ ธรรมะข้อแรกก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติคือตัวธรรมะครับ ข้อที่สองคือกฎธรรมชาติ ก็คือตัวธรรมะ ถามว่าเคมีมันธรรมชาติตรงไหนครับกฎธรรมชาติตรงไหน อินทรีย์มันธรรมชาติทั้งหมดอะมันเกี่ยวโยงกันต่อเนื่องกัน สนับสนุนกัน อยู่ด้วยกันมาเป็นล้านล้านปีแล้วเคมีมันเกิดขึ้นกี่ปีครับ ไม่ถึงร้อยปีนี่เอง มันจะล่มสลายอยู่แล้ว อยู่ได้ที่ไหนแล้วเพราะอะไรเพราะหลักการของอินทรีย์ก็คือ การใช้ทรัพยากร อย่าง
พูดไปจบไปเลย
ยั่งยืน อย่างหมุนเวียน reuse recycle ครับอย่างน้อย แล้วปุ๋ยเคมีเอามาจากไหน เอาจากเปโตรเคมี เอามาจากแร่ในดินอย่างเหลือเหมือนโพแทสเนี่ยเขาอยู่เป็นล้านล้านปีเนี่ยที่ขุดเอามาใช้แล้วก็หมดไป มันจะยั่งยืนตรงไหนครับ non renewable ก็คือหมุนเวียนไม่ได้ใช้แล้วหมดไป เคมีมันใช้แล้วหมดไปทั้งนั้นแหละครับ ไม่ใช่ว่าอินทรีย์มันก็วนไปจากพืชมาสัตว์จากสัตว์ถ่ายไปในดินจากดินก็มาพืชต่อวนอยู่เนี่ย ชั่วนาตาปีนะครับ
มันใหญ่มันกลายเป็น ขับว่า
แต่ว่าเคมีล่ะคุณไปขนมาจากปุ๋ยไวกิ้งมาจากไหน
เวลานานกว่าจะ
ปุ๋ยตากระต่ายมาจากไหนครับ
คอสจะฟอร์ม
ขนมาจากประเทศไหนก็ไม่รู้เอามาดำๆลงไปขนมาใหม่
ใน
ค่าขนมาก็ทำให้โลกร้อนเท่าไหร่แล้วครับการขนส่งมาขนาดนี้ใช้พลังงานเท่าไหร่คุณคิดไหม ไม่คิดหรอกไอการใช้แบบไม่ยั่งยืนเนี่ย มันรวยครั้งเดียวแล้วครับแล้วมันก็ล่มสลายไปเหมือนขุดน้ำมันใต้ดินมานี่แหละเดี๋ยวก็หมด ไอ้เกษตรเคมีเป็นแบบนี้ ใช้ไปใช้มามันก็หมดไป เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับ อาจารย์ที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ จะให้ดีนะครับ คุณไปเขียนหนังสือมาใหม่อีกเล่มหนึ่งเนาะน่าจะเขียนมากเพราะคุณมีความรู้เรื่องนี้ เขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือว่า เกษตรเคมีนะครับปลูกพืชด้วยวิธีเคมีเนี่ย มันไม่ได้เลวได้ชั่วอย่างที่คิดหรอก คุณจะเขียนได้ดีครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าไอ้พืชที่ปลูกแบบเคมีเนี่ย มันทั้งชั่วทั้งเลว ไม่ใครอยากจะกินหรอกครับคนปลูกจะไม่กินเลยเกษตรกรประเทศไทยผมรู้มาหมดแล้วครับเขาไม่กิน พืชผลที่เขาปลูกหรอกครับถ้าปลูกเคมีอ่ะ บ้านผมปลูกข้าวนะครับเคมีเนี่ยเขาไม่กินข้าวที่ตัวเองปลูก ปลูกแห้วเขาไม่กินปลูกแตงโมก็ไม่กินครับ ปลูกอะไรล่ะกินอ่ะไม่กิน พวกปลูกอินทรีย์เขากินหมดแหละ
เราขายให้พวกเรากิน
เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าการปลูกเคมีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่วที่เลว เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์คนนี้เห็นว่าเกษตรเคมีมันดีคุณมีความรู้เรื่องเคมีใช่ไหมครับก็ไปเขียนที่ว่า ไอ้ปลูกพืชเคมีเนี่ยมันไม่เลวไม่ชั่วอย่างที่คิดหรอกมันดีคุณจะมาเขียนเรื่องอินทรีย์คุณไม่รู้จักอย่ามาเขียน เขียนเรื่องคุณที่รู้จักก็คือเคมีนั่นแหละ คนต้องเขียนเรื่องตัวเองรู้ครับอย่าไปเขียนเรื่องตัวเองไม่รู้ มันจะเขียนได้ดีครับ เขียนเรื่องไม่ไม่รู้แบบนี้มันถูกเขาคนแล้วเยาะเปล่าๆไม่รู้มาเขียนทำไม เขียนตัวเองรู้สิเพราะนั้นคิดว่าเคมีดีก็บอกเกษตรเคมีเนี่ยไม่ได้เลวไม่ได้ชั่วแบบที่คนคิดหรอกมันดีจริงๆเนาะ แนะนำให้ด้วย เพราะหวังดีครับอยากจะได้คุณใช้ความรู้ที่เป็นประโยชน์นะ ทีนี้อีกเรื่องที่อยากจะบอกก็คือ ที่เนี่ยเนาะ แต่ผมลืมไปผมจะอ่านในนี้ฟังนิดหนึ่งก็ได้เนาะ จริงๆแล้วผมเขียนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ปีสามสิบนะครับเขียนไว้นานแล้วแต่คนไม่ค่อยได้อ่านหรอกนะหนังสือเล่มนี้เนาะ
อ๋อขายซื้อ
อ่าใครโอเค
จริงๆนี่ร้านหนังสือล่างอาจจะมีนะครับ
นี่
ซื้อได้ <laughs> รวมบทความผมเองแหละ เขียนไว้ตั้งแต่สามสิบแล้วปีสามสิบเนี่ยผมเขียนเรื่อง หัวข้อนะครับเกษตรกรรมยุคปฏิวัติเขียวนะครับไอเคมีปฏิวัติเขียวนะครับเกษตรแบบเคมีเนี่ยเขาเรียกว่าเกษตรแบบปฏิวัติเขียว Green Revolution นะ ผมเขียนว่าเกษตรกรรมยุคปฏิวัติเขียวเนี่ยคือลูกทรพีของระบบนิเวศวิทยา มันทำลายสิ่งกำเนิดของมันเกษตรมาจากระบบนิเวศวิทยานะครับแต่เกษตรปฏิวัติเขียวเนี่ยมันทำลายครับมันเป็นลูกทรพีเนาะ ตอนนี้ผมยก คำพูดของฟิจอฟคัปป้านะครับในหนังสือจุดเปลี่ยนของยุคสมัยนะครับ ฟิจอฟคัปป้าเนี่ยเขาเป็นนักฟิสิกส์ระดับโลกนะครับนักฟิสิกส์ซึ่งเป็นถือว่าเป็น hard science ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบ แข็งมากเลยก็คือแบบพิสูจน์ได้ตรงๆเลยไม่อ้อมๆหรอก เขาพูดถึงว่าปัญหายุคสมัยเนี่ยมันเกิดจากวิธีคิดนะครับเขาเรียกว่ากระบวนทัศน์พาราไดม์ คนไทยเรียกว่าทิฏฐิ วิธีคิดมันผิด เขาบอกว่าวิธีคิดเนี่ยมันคิดแบบแยกส่วนนะครับเขาเรียกว่าวิธีคิดแบบ แบบไอ้อะไรล่ะนิวตันเดคาร์ต ไอแซคนิวตันกับไอ้ไอ้เดคาร์ตนะเดคาร์ตนักปรัชญาว่าพระเจ้าตายแล้วนะนิวตันบอกว่าโอ้ยทุกอย่างเนี่ยเป็นกลไกหมดเป็นเป็นคณิตศาสตร์คำนวณได้หมดเลย เพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยทำให้เกิดแนวคิดใหม่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันแยกส่วนได้ ซึ่งมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากคือคิดแบบนิวตันเดคาร์ตเนี่ยทำให้เกิดปัญหามากเขายกมาสี่ อาชีพนะครับหรือสี่วิชาซึ่งมีปัญหาจากการคิดแบบนี้คือหนึ่งแบบฟิสิกส์เองนะครับ คิดแบบนี้ก็ผิดอันที่สองก็คือแพทย์ ที่สามคือเศรษฐศาสตร์สุดท้ายคือเกษตรศาสตร์สี่อย่างเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันผิดยังไงการคิดแบบ แบบนี้เนาะ แบบไอ้ไอ้นิวตันเดคาร์ตเนี่ยอย่างเรื่องดินนี่นะครับนะเรื่องดิน เขาบอกว่าดินอุดม ต้องเป็นดินที่มีชีวิตประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตนับเป็นจำนวนพันพันล้านนะครับในหนึ่ง cubic เซนเนี่ยครับนะครับมีสิ่งมีชีวิตเป็นพันพันล้านเลย แล้วก็มันทำให้เป็นหน่วยนิเวศวิทยาที่ซับซ้อนกล่าวคือสารจำเป็นสำหรับชีวิตจะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรนะครับจากพืชสู่สัตว์จากแบคทีเรียในดินหมุนเวียนกลับไปสู่พืชอีกครั้งหนึ่งคาร์บอนและไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุเคมีพื้นฐานสองชนิดที่หมุนเวียนอยู่ในวัฏจักรทางวิทยา รวมทั้งบรรดาเกลือแร่สารเคมีคือแร่ธาตุชนิดอื่นเนี่ย
อ่าผมว่า
นะครับ พวกนี้เนาะ เราไปอ่านได้นะครับแต่เขาบอกว่า แต่เกษตรเคมีนะครับผลจากการใช้เคมีในการเกษตรนานจนเกินเป็นระยะเวลายาวนานนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ก่อให้เกิดความหายนะ วิบัติต่อสุขภาพของดินของมนุษย์รวมทั้งต่อความสัมพันธ์ทางสังคมของเราและต่อระบบนิเวศวิทยาทั้งหมดของดาวเคราะห์ดวงนี้ครับ จริงๆแล้วนัก ฟิสิกส์เนี่ย เมื่อเขาคิดเป็นนะครับเขายังรู้ว่าเกษตรเคมีเนี่ยมันทำลาย เกษตรอินทรีย์มันดีนะไม่ยากหรอก เราคิดให้เป็นอย่างเดียวนะครับมันจะหมดปัญหาเพราะฉะนั้นการคิดเป็นก็คือสัมมาทิฏฐิ การคิดผิดก็คือมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นมรรคข้อแรกเนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิครับถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยคุณจะทำอะไรต่อไปนะครับเป็นมิจฉาหมดเลยจะนั่งสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิเห็นแต่ดวงแก้วอย่างเดียวไม่เห็นอะไรหรอกเนาะ เนี่ยนั่งสมาธิแบบเห็นดวงแก้วเนี่ยมิจฉาสมาธิครับ ไม่ได้เกิดปัญญาหรอกบอกให้เลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ถ้ามิจฉาทิฏฐิก่อนนะครับหรือทำทานไปนิพพานได้เนี่ยมิจฉาทิฏฐิ ไม่ต้องคิดมากเลยนิพพานเป็นอัตตาก็มิจฉาทิฏฐินะครับจะบอกให้ เพราะฉะนั้นถ้ามิจฉาทิฏฐิแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหวังสวรรค์ไม่ต้องหวังนิพพานแล้วครับตกนรกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคนทำเกษตร เคมีเนี่ยมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ได้เอาชีวิตเป็นตัวตั้งนะครับไม่ได้เอาสุขภาพเป็นตัวตั้งไม่ได้เอาสิ่งแวดล้อมเป็นตัวตั้งเอาแต่เงินเอาแต่เงินเอาแต่เงิน เพราะฉะนั้น มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันจะพา ลงอบายลงนรกนะครับ เสร็จแล้ว ข้อที่ผมเขียนเนี่ยนะครับเกษตรกรรมยุคปฏิวัติเขียวเนี่ย ลูกทรพีของผมเนติยานะครับผมอยากจะจบตรงนี้ว่า มกเราที่นี่นะผมไม่ได้เป็นศิษย์มกหรอกแต่ว่าวิทูลเป็นเขาจะพูดทีหลัง นะครับ เราเหลือ ผู้ชี้บุคคลอีกแค่คนเดียวนะครับคือท่านอาจารย์ระพีสาคลิก ท่านอาจารย์ หลวงสุวรรณเนี่ยท่านเสียไปแล้ว แล้วเราก็ ทรพีกับหลวงสุวรรณไปเรียบร้อยแล้ว ไร่สุวรรณนะครับใช้ชื่อท่านไปตั้ง นะครับเพื่อจะ ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนเพราะว่ารัฐบาลยึดจากจอมสนิทมาไร่ธนารัตน์นะครับมาเป็นไร่สุวรรณเนี่ยให้เป็นที่ฝึกของนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตร เป็นศูนย์ข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาติเคยสร้าง ข้าวโพดสุวรรณหนึ่งสุวรรณสองสุวรรณสามก็มาเนี่ยมีชื่อเสียงทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันปล่อยให้บริษัทเนี่ยไปควบคุมนะครับ จนกระทั่งทำแต่พันธุ์ไฮบริดแล้วบริษัทก็ไปขายไม่เคยแจกให้เกษตรกรสักเม็ดเดียว เนรคุณหลวงสุวรรณไปเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแต่ว่าท่านเนี่ย ไม่อยู่แล้วท่านจะอุทธรณ์ไม่ได้ เนรคุณท่านไปแล้วเป็นลูกทรพีท่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เหลือท่านอาจารย์ระพีสาคิกอยู่คนเดียวนะครับที่ยังอยู่ แล้วคนในมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่เรียกท่านว่าพ่อทางนั้นจริงเปล่า เรียกท่านพ่อทางนั้นเลย แต่ว่ากำลังเนรคุณท่านกำลังเป็นลูกทรพีท่านเหมือนกัน จนกระทั่งท่านประกาศเป็นทางการนะครับว่า ท่านจะถอนชื่อออกให้หมด ถนนในนี้นะครับตึกในนี้ เรือนกล้วยไม้นี้ท่านจะถอนชื่อหมดเลยเพราะว่าลูกท่านมันทรพีไงครับ จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากทรพีเนี่ย ขอไปกราบท่านท่านยังอยู่ใกล้ๆนี่เองไปกราบท่านนะครับผมรู้ตัวแล้ว ผมจะทำเพื่อประชาชนเพื่อชาวไร่ชาวนาแล้ว ผมคิดว่านี่แหละผมอยากจะฝากว่าถ้าไม่เป็นอยากลูกทรพีนะครับ ขอให้ทำกับท่านให้ดีหน่อยท่านยังอยู่นะครับขอบคุณครับ